เขาบอกว่าช่วงนี้โค้งสุดท้ายแล้วค่ะ ไม่ได้พาไปเที่ยวนะ
อืม
เป็นเรื่องของช็อปดีมีคืน
ค่ะ
คุณไปช้อปปิ้งเนี่ยคุณก็เตรียมเก็บใบเสร็จไว้เดี๋ยวไป
ดิฉันช็อปไม่ถึง
ช็อปไม่ถึงใช่ไหมสะสมไปเรื่อยๆ <laughs> คือตอนนี้เนี่ยโค้งสุดท้าย 15 กุมภาพันธ์นี้แล้วนะคะ
ค่ะ
สิ้นสุดโครงการช้อปดีมีคืน ใครที่วางแผนไว้ว่าจะต้องนำใบเสร็จเนี่ยไปใช้ประกอบในการลดหย่อนภาษีในปีหน้าก็คือช่วงมกราคมไปจนถึงมีนาคมปี 67 ท่านต้องเก็บไว้ให้ดีนะ ไม่ใช่แบบไปขอ ไปซื้อของเตรียมแล้วจะไปช็อปดีมีคืนเนี่ยซื้อเรียบร้อยพอถึงปีหน้าเนี่ย
หาย
หายต้องเก็บไว้ให้ดีนะคะ
<chuckles>
เก็บไว้ให้ดี
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าโครงการนี้นะคะช็อปดีมีคืนเนี่ยระยะเวลาที่ประชาชนจะใช้สิทธิ์เนี่ยนำยอดการใช้จ่ายซื้อสินค้าหรือว่าบริการต่างๆนะคะไปลดหย่อนภาษีเงินได้สำหรับปีภาษี 2566 ก็สามารถใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมามาจนถึงนะคะวันสุดท้ายโค้งสุดท้ายก็คือ 15 กุมภาพันธ์นี้ในขณะนี้นะคะโครงการก็มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วเพราะฉะนั้นย้ำกันหน่อยค่ะคนที่มีเงินได้ประสงค์จะร่วมโครงการซึ่งถ้าหากว่าท่านเนี่ยมีการใช้จ่ายในช่วงนี้ไปจนถึง 15 กุมภาพันธ์อย่าลืมนะไปขอใบกำกับภาษีเขาด้วย
ค่ะ
ใครจะขอใบกำกับภาษีก็ต้องเป็นแบบเต็มรูปแบบนะเพราะว่าบอกเขาไว้ว่าเราจะไปใช้แบบช็อปดีมีคืนเขาจะได้ออกให้ถูกนะคะจากนั้นต้องเก็บใบกำกับภาษีไว้ที่จะใช้จ่ายจริงนะคะไปประกอบการหักลดหย่อนภาษีในช่วงการยื่นเสียภาษีเงินได้ประจำปี 2566 ก็คือ มกราคมไปจนถึงมีนาคมปีหน้านะคะปี 67 การลดหย่อนภาษีตามจ่ายจริงเนี่ย ไม่เกิน 40,000 บาทนะคะแต่มีเงื่อนไขอยู่ที่ว่ายอดการใช้จ่ายเนี่ย 30,000 บาทแรกนั้นท่านสามารถใช้ใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปแบบคือแบบกระดาษแบบเต็มรูปแบบได้แต่อีก 10,000 บาทนะคะ 30,000 บาทแรกเนี่ยใช้แบบเต็มรูปแบบเต็มรูปแบบแบบกระดาษแต่อีก 10,000 บาทเนี่ยจะต้องเป็นการซื้อสินค้าและบริการที่ออกใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปแบบค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตามกติกาเนาะสำหรับสินค้าบริการคนที่มีเงินได้เลือกซื้อแล้วก็ใช้บริการนั้นมีหลากหลายนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูให้ดีอันนี้รวมถึงการเติมน้ำมันรถยนต์และรถจักรยานยนต์ด้วยแต่ต้องเป็นการซื้อสินค้าเขาบอกว่าการซื้อสินค้าเนี่ยจะต้องดูด้วยนะคะว่ามีการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มกับกรมสรรพากรหรือไม่ส่วนสินค้าบริการที่ไม่เข้าข่ายการออกภาษีใบกำกับภาษีที่จะมาหักลดหย่อนได้ก็คือเหล้าบุหรี่ยาสูบหรือว่าซื้อรถยนต์รถจักรยานยนต์ไม่ได้
อืม ค่ะ
เรือก็ไม่ได้ค่าหนังสือพิมพ์นิตยสารไม่ได้ค่ะค่าบริการไปเที่ยวต่างๆค่ะที่พักโรงแรมสาธารณูปโภคค่าน้ำค่าไฟค่าเบี้ยประกันวินาศภัยพวกนี้ไม่ได้หมดเลย
ค่ะ